สวัสดีครับคลิปนี้นะครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับร้านเบนซ์ออดิโอนะครับวันนี้นะครับก็จะมารีวิวนะครับนี่นะครับเครื่องปั่นไฟนะครับตัวนี้เป็น Denyo นะครับผมขนาด 25 kVA นะครับ นี่นะครับ เครื่องนะครับผม นำเข้าจากญี่ปุ่นแท้นะครับตัวนี้นะครับยังไม่เคยผ่านการใช้งานในประเทศไทยนะครับผมนี่นะครับลูกค้านะครับสีนะครับเป็นสีเดิมๆนะครับจากญี่ปุ่นแท้นะครับนี่นะครับยังไม่เก็บสีนะครับยังไม่เก็บสีนะครับผมเพราะว่า สีเดิมนะครับมันก็ผมก็มองว่ามันสวยอยู่แล้วนะครับนี่ครับ สวยอยู่แล้วนะครับเดิมๆนะครับ ดูหม้อน้ำนะครับนี่ครับเดิมแท้นะครับผม ห้องเครื่องนะครับมาดูห้องเครื่องกันนะครับนี่ครับ เครื่องนะครับผมตัวนี้เป็นรหัสนะครับ CLE 2นะครับผม CLE 2นะครับ เครื่องก็เป็นเครื่องเดิมๆนะครับจากญี่ปุ่นนะครับนี่ครับยังไม่มีการแกะยังไม่มีการซ่อมแต่อย่างใดนะครับนี่ครับเดิมๆทุกจุดนะครับนี่ครับผมดูนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับนี่ครับไม่มีน้ำมันไม่มีเยิ้มนะครับอันนี้แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับผมไม่เสื่อมนะครับผมเก็บไฟได้ดีนะครับอันนี้ก็แบตจากญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับนี่ครับ สภาพห้องเครื่องนะครับผมเป็นเครื่องนะครับ Isuzu นะครับผมเครื่อง Isuzu นะครับขนาด ลูกสูบอยู่ที่4สูบนะครับผมตัวนี้นะครับรหัส CLE 2นะครับ CLE 2ปิดฝาปึ๊บนะครับเดี๋ยวมาดูห้องควบคุมนะครับการทำงานกันบ้างนะครับว่าชั่วโมงนะครับตอนนี้ไปเท่าไหร่แล้วนะครับนี่นะครับ ก็ชั่วโมงตอนนี้ก็อยู่ที่ 10,000นะครับผม532ชั่วโมงนะครับ10,532ชั่วโมงนะครับเกวัดน้ำมันนะครับผมใช้ได้นะครับตอนนี้ก็น้ำมันเต็มถังก็มี6ขีดนะครับตอนนี้ผมก็ เหลืออยู่4ขีดนะครับ แล้วก็นะครับวัดโวลต์นะครับก็เป็นตัวเดิมจากญี่ปุ่นนะครับวัดแอมป์นะครับเดิมๆนะครับวัดเฮิร์ตนะครับก็ยังเป็นเดิมๆนะครับผม นะครับส่วนข้างในนะครับ AVR เดิมนะครับผม AVR เดิมนะครับหลอดไฟนะครับแสดงโชว์หน้าจอนะครับใช้ได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นจุดเชื่อมไฟนะครับผมจุดเชื่อมไฟนะครับตัวนี้ระบบไฟนะครับยังไม่ได้กลับไฟนะครับผมยังไม่ได้กลับไฟตัวนี้เป็นไฟเดิมๆจากญี่ปุ่นนะครับ เป็นแบบ220โวลต์นะครับ220โวลต์นะครับสามารถทำได้เป็นแบบเฟสเดียวนะครับก็คือต่อ2สายนะครับนี่ครับแบบเฟสเดียวนะครับ ต่อ2เส้นนะครับพอเลยนะครับผมใช้ได้เลยนะครับโหลดได้เต็มที่นะครับหรือว่าจะทำ3เฟสนะครับแต่3เฟสมันเป็น3แบบ220โวลต์นะครับไฟชนไฟนะครับผมนี่ครับเฟสที่1เฟส2เฟส3นะครับผม นะครับตามสัญลักษณ์เลยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดอยากให้เป็น380โวลต์นะครับก็สามารถทำได้นะครับผมสามารถทำได้เหมือนกันแต่ว่า ใช้งานเกี่ยวกับเครื่องเสียงนะครับหรือว่ารถแห่ของเรานะครับ ผมแนะนำเป็นแบบนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าการโหลด มันจะได้เยอะกว่านะครับแอมที่เยอะกว่าแอมที่สูงกว่านะครับนี่ครับ อันนี้เป็นรหัสเครื่องนะครับผมDCA นะครับ25 ESI นะครับผมนี่ครับ25 ESI นะครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่สนใจนะครับ ก็แวะมาดูเครื่องได้นะครับ ผมที่ ร้านเบนซ์ออดิโอนะครับอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเดี๋ยวมาสตาร์ทฟังเสียงนะครับ ทดสอบกันดูนะครับ ผมนะครับปึ๊บ นะครับ เครื่องสตาร์ทติดง่ายมากนะครับ ลูกค้า นะครับ ถ้าสนใจก็ แวะมาชมสินค้าได้นะครับ ที่โกดังนะครับ ร้านเบนซ์ออดิโอนะครับนี่ครับ เครื่องปั่นไฟนะครับ ผมเรามีมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น25 60 45นะครับ หรือว่าตัวเล็กๆนะครับ ผมก็มีไว้บริการนะครับ ให้เช่าและจำหน่ายนะครับ ผมจำหน่ายและให้เช่านะครับนี่ครับ ซื้อก็ขายนะครับ เช่าก็ได้นะครับสำหรับ ลูกค้าที่สนใจนะครับ ก็ แวะเข้ามาติดต่อสอบถามได้นะครับนี่ครับ25นะครับเงียบมาก นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบไว้เท่านี้ก่อนนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับ ก็ติดตามชมนะครับคลิปหน้าได้นะครับ ผมก็เดี๋ยวจะมารีวิวนะครับทีละตัวทีละตัวนะครับนี่ครับเดี๋ยวโอเคนะครับ ผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ผมฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ